อ๋อ คือจริงๆอะซ้อมให้สาวน้อยไว้เพราะว่าอยากยืนรีบอน <laughs> เฉยๆแบบเอ้ยน้องไม่ได้ยืนศูนย์นะ แต่ว่าแค่แบบว่าอยากยืนตำแหน่งน้องที่น้องเต้นรีบอนเฉยๆรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละ <laughs> แล้วก็น้องเป็นคนเต้นแม่นไงรู้สึกว่าน้องไม่น่าเต้นผิดอะไรเงี้ยแบบว่านึกออกปะคือทุกคนน่าจะเข้าใจว่าสาวน้อยไม่ใช่คนที่จะเต้นผิดแล้วน้องก็ลายเต้นสวยแล้วก็ดูง่ายแล้วน้องก็บอกว่าพี่หนูว่าพี่คิดผิดแล้วอะไรประมาณ feel นี้เพราะแบบน้องแบบไม่ค่อยเหมือนเริ่มเริ่มไม่มัน <laughs> เหมือนบางทีน้องก็แบบฮะทางไหนว่าอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกปะน้องก็เลยว่าพี่หนูว่าพี่คิดผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ได้ลองซ้อม Only Today ไหมครับ เฮ้ยนี่คือพยายามซ้อม Only Today เพราะว่าอยากขึ้น unit นี้มาก พอเขาว่างเราจะได้เสียบเลย นี่พยายามซ้อมเต้นโอ้โหเต้นโคตรยากทุกคนอุ้ยแต่จริงๆแล้วรู้สึกว่าตอนแรกไม่กล้าบอกทุกคนเลยว่าสอบไม่ผ่านแบบว่าไม่ใช่สอบเขาไม่ได้เรียกสอบไม่ผ่านเหมือนแบบว่าสอบเลยยังไม่ถูกเลือก ตอนแรกแบบว่าไม่กล้าบอกทุกคนเพราะรู้สึกว่าเหมือนจะไปทำให้ทุกคนเสียใจอะไรเงี้ยว่าแบบว่าโอ้ไม่ผ่านอะไรเงี้ยนึกออกปะตอนแรกแบบว่ารู้สึกแบบคิดอยู่ว่าแบบว่าจะบอกยังไงดี <laughs> แต่ว่าเหมือนมันก็รอบก่อนก็แบบว่าเหมือนพูดแบบเผื่อเผื่อแบบว่าไกลๆไปนิดนึงแล้วอะไรอย่างงี้เลยคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าเราก็พยายามแล้วเหมือนกัน